ยังอยู่บ่ค่อย11
จักใบแม่
20
20ไม่กุ้งจักอัน
6 4เอียว6 4เอียวเพียง
จะมา6 4เอียวหยังล่ะ มันแม่นไฮโล
บนไฮโลเอาตำรวจมา อย่าฝ่าจับข่อยเด้อ
น่ารักมากเลย เจ้าว่าเบิ่งคอนเสิร์ตคัมภีร์บ่
<laughs> จะมาบอกคอนเสิร์ตคัมภีร์บ่มื้อนี้สาวหน่อยเด้
แม่มันคือเก่งเหยียบหัวตีนกูเข้าไปบ่นี่
มันมีความสามารถ
มีความสามารถเหยียบตีนกระเทยไหม
เอากระเทยบ่
นี่จ้ากุ้ง จ้า กุ้ง กุ้งจ้า
อันนี้ก็กุ้งค่ะ
กุ้งจ้า
อันนี้ก็กุ้งค่ะ กุ้งอีหลีเนาะ
หาข่อยบ่
บ่หมาตัวเมื่อกี้เด้
หมาพอโตอาหารบ่
หาข่อยบ่
วันละ20 บาทฮะ
บ่สู่ผ่าน
อันนี้แฟนพันธุ์แท้
พัดลมหยังมันคือบ่เย็น
เออแฟนพันธุ์แท้จกหอย โอ้
มันบ่เย็นเลย มันบ่มีทางเย็น
โอ้ย โอ้ย
แฟนพันธุ์แท้ล่วงไหนะศึกษาดูงาน
ศึกษาดูงานเหรอคะ ศึกษาดูงานเหรอคะ
ยิ้มนะ ยิ้มนะน้อง เอียง
แต่ละคน
ฮะ
แม่หน่อยถ้าได้ที่นอนเนี่ยถ้าต้องฝากรถไม่กุ้งเลยนี่
บ่ได้ฝากขนอนเลย
เอาบ่
ฝากพ่อชิตา
เออฝากพระจิตากลับบ้าน
พ่อตาจะกลับบ้านใช่ไหม อันนั้นไงน้ำยาล้างจานเราอ่ะอยู่ไหน
เอาฝากพ่อลุงแล้ว
อันนี้บอกไปกินไม่ลง
อย่างน้อยก็ต้องได้ที่นอนขนาดนี้
นะฮะ
นะ ถ้าไม่ได้ที่นอนก็จบ ได้คนนั้นได้ไปแล้วเนอะ
แม่อยู่พี่เด้อ บอกไม่หน่อยพี่หรอก ไม่ได้รุ่น
พัดลมยังบ่เย็นเลย
ขอปล่อยทิ้งอิงไว้ไหนก่อน
จีว่าหม่องล่วงมันน้อยโพด แม่น มันต้องแบบแจ้งๆนี่ตั้งเต็นท์หม่องนี้อันหนึงหม่องนี้เอาไว้รับของเสียนะ มื้อนี้เน็ตโอเคอยู่เนาะ
โอเคเลย
เอา
ว่าดีแท็กได้ว่าแต่ไหนตรง
เอาไวไฟใครวะ ดีแท็กได้เราไม่ได้ใช้ดีแท็ก เราใช้วันทุกคอกับเอ สุดชั่วโมง
มัวไปได้ตังค์ตอนอยู่ด้วยกัน
ลุ้นค่ะลุ้นค่ะ อ้าว เพจแนวนี่ มันมืดนะน่าจะมีไฟอีก
หมู่บ้านนี่ประเทศที่นอนขายบ่หรือยังไง
<laughs> ที่นอนหลายแห้ง
แม่นบ่ครับเพิ่นเฮ็ดที่นอนขายบ่
อยากได้ที่นอนด้วยเนี่ยเขาอยู่เนี่ย
ที่นอนหมอนหลายหลายไหมพ่อ
ปิดไฟรอบสระน้ำนะครับปิดไฟรอบสระน้ำเนื่องจากว่าไฟบ่พอปั๊มน้ำบ่ได้นะครับ สวัสดีครับคุณครูครับ ครับ จงให้เปิดแล้วดิ
มันต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะเนี่ย
ไก่นี่การห่อนครับ ขอไข่กับขวดคนนี้ คอควาย คอควายมันอย่างน้อยบัดนี้ ซอเสือกับซุ่ม
ซอเสือกับซุ่มไก่
ไปคอไก่กับการน้ำห้อนหั่นล่ะ เป็นมาม่าหั่นนะเอาไว้ตากการน้ำห้อนตักเอา
ซอเสือกับซุ่มไก่บ่
บ่แม่นจ้ะนี่แม่หน่อย อะไรนะแกซื้อกระดาษคอยเบิร์ด
ทหารกับที่นอน
ทอทหารกับที่นอน
เอาแม่หน่อย เขียนแม่หน่อย
แม่หน่อย
20 ใบ
20 ใบโอ้ย
แม่พอเห็นสลัดแดงเมื่อกี้เลย เอาเลือกไปนี่ ไปสลัดแดงเมื่อกี้นี่มันยังวะ น่าเห็นบ่
<laughs>
น่าเห็นบ่สลัดแดง
ที่นอนพัดลมตู้เย็น
แต่เย็นๆขออยู่รุ่นพี่ด้วย
ออกไปแล้วเคียงซักผ้าหลายๆนะครับเคียงซักผ้า
พันลมเบอร์12
เคียงซักผ้ามือถือ
แม่นจ้าแม่นจ้า
หลายครับ
เอาไก่หนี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 
พัดลมออกแล้วครับพัดลม ครอบครัวเขาแล้วเนี่ย ฮะ เจ้าไม่ได้เตี๋ย โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อีหลา สวัสดีจ้า
อีหลา อีหลา สวัสดีจ้า อีหลา
อีหลาใหญ่เนาะ คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณครับ อีหลาวันนั้นมาติ น้องให้บัตรด้วยตินะครับ นะครับ ผู้ใดอยากซื้อบัตรครับ น้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาบริการจำหน่ายขายบัตรอยู่ทางตะเวนออกนะครับเด้อ ตอนนี้คุณแม่อุ๋งอิ๋งได้พัดลมติ ข้าเจ้าได้ เออ เอาหัว ขอบคุณหลายๆ ครับ เจ้าเฮ็ดแนวกินแซ่บบ่มื้อเนี่ย เด้ เออ
หุยกระเป๋า
นะครับ คุณแม่อุ๋งอิ๋งมาซื้อบัตรเอานะครับ
อุ้ย อุ้ยกระเป๋า
เฮ็ดโดมเฮ็ด
กางเกงยีน
ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งขายบัตรอยู่ทางตะเวนออกนะครับ เพื่อพี่น้องนะครับ อยาก FC น้องอุ๋งอิ๋งอยากมาซื้อบัตรผ่านประตูนะครับ ซอยกันนะครับ มื้อนี้เอาให้แล้วก่อนหมอลำเล่นนะ คณะกรรมการจะได้ไปเบิ่งหมอลำนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องตอนนี้
อันนี้ของแม่กุ้งเหรอ
หอก็ย้ายมานะครับ มื้อเช้านี้อยู่อนามัยมัดมือมัดคำนะครับ นะครับ
ได้ยินเพิ่นประกาศว่าแม่
20 ชิ้น ได้แต่แว่นตา ปาโต้ แว่นตา 3,500 พุ่นเด้อนะครับ กุชชี่อย่างดี
กุชชี่
นะครับ กุชชี่อย่างดี
กุชชี่ ฮู้จักกุชชี่บ่ เออ
นะครับ ขอ เออ เหมือนไม่ผมมาทานหรือเปล่า
โอ้ ได้รางวัลใหญ่อยู่ตัวน่ะ
ได้พัดลมตัว
ใครก็ได้ซุ่มอยู่
ได้ยินแต่
นะครับ
ประกาศว่า
ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องเขานะครับ เรียนเชิญก่อนที่เราจะไปเบิ่งหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาสมทบทุนนะครับ เพื่อที่เขาจะสร้างอาคารอเนกประสงค์หรือว่าโดมสุขภาพด้วยกันนะครับ อยู่อนามัยบ้านเขานะครับ ตอนนี้คณะกรรมการเขาเปิดจำหน่ายบัตร 20 บาทเท่านั้นนะครับ 20 บาทนะครับ 20 บาท 20 บาทได้พัดลมตัวบักใหญ่นะครับ 20 บาทผ้าห่มโตโต้ตัวบักใหญ่ 20 บาทได้ซุ้มถังไก่ 20 บาทได้ที่นอน 20 บาทได้กำนันไป
บ่เอากำนันจ้ะ
บ่เอาติกำนันน่ะ
บ่
เอาไปเลี้ยงแน่ <laughs> กำนันบ่ให้ซื้อนะครับ กำนันบ่ให้ซื้อ
กำนันบ่เอาจ้า
เออ นะครับ จกไหนะครับ 20 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาซอยกันนะ เอาให้แล้วไวๆ นะครับ บ่ขาดทุนนะครับ บ่ขาดทุนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณแม่อุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ที่มาให้มาซอยกันนะครับ เสื้อก็สวยงาม บาดนี้โทนะครับ ผู้ใดก็ได้พัดลมเหมือนกัน เด้ พัดลมออกอีกแล้ว พัดลมออกอีกแล้ว ตัวเก่าละนะครับ นั่นเลย เมื่อได้มอบนะ ออกอยู่นี่ละหมดคืน พัดลมยังเหลืออยู่หลายตัวนะครับ พัดลมเหลืออยู่หลายตัวนะครับ
โอเคครับพี่น้อง
อันนี้ไง ตอนนี้ของรางวัลอยู่ในนี่ อยู่ในไหนะครับ ของรางวัลอยู่ในนี่ ลงไหหมดสุดชิ้นแล้วนะครับ